สนับสนุนโดยรองเท้าเบรกเกอร์ฟุตซอล
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับมาพบกับฟุตซอลแอดดิกกันหนึ่งสัปดาห์ครับกับการแข่งขันของวงการลูกหนังโตเล็กไทยที่อยู่ในช่วงของการเริ่มฤดูกาลผ่านไปห้าเกมครับหลายทีมก็เริ่มมีผลงานที่ ดีแล้วก็เริ่มมีผลงานที่น่าจับตามองครับอาทิเช่น Bangkok เอฟ ซี ที่นำเป็นจ่าฝูงร่วมกับชลบุรีบลูเวฟนะครับนอกจากนี้ยังมี ทีมอย่าง samutsakorn ครับที่ออกสตาร์ทได้ดีเหมือนกันแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับหนึ่งในนักเตะที่ ทำผลงานได้ดีครับและย้ายมาจากทีมเก่าอย่างนนทบุรีครับเขาคนนั้นคือภูดิท โตสงเคราะห์นะครับ กับการ อยู่ในชายคาบ้านหลังใหม่กับ samutsakorn ครับ นอกจากนี้ยังมีข่าวสารและก็ไฮไลท์นะครับผลการแข่งขันฟุตซอลทั้งสุดสัปดาห์และกลางสัปดาห์เอามาฝากกันด้วยครับ ช่วงแรกนี้ครับจะพาไปทำความรู้จักกับภูดิท โตสงเคราะห์นะครับหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่ถูกโค้ชแอร์ปัทวีกรรื่นเสือปลุกปั้นมาตั้งแต่สมัยเป็นเยาวชนครับ เขาตัดสินใจย้ายทีมในปีนี้นะครับพร้อมๆกับผู้เล่นคนอื่นไม่ว่าจะเป็นอติราชสิทธิศักดิ์ กวินวิบูลย์รัชกิจหรือว่าเพื่อนซีอย่างเกียรติจงสถิตเสถียรครับ ที่อยู่กับสโมสรนนทบุรีมานานถึงเจ็ดฤดูกาลด้วยกันปีนี้เป็นปีแรกที่เขาออกมาโบยบินครับกับการเล่นในฐานะนักเตะอาชีพที่เกิดขึ้นเพราะการเปลี่ยนแปลงของสโมสร ภูดิทเองก็ทำผลงานได้ดีครับและเป็นกัปตันทีมของนนทบุรีเมื่อฤดูกาลที่แล้วย้ายมาพร้อมกับกิรติจงสถิตเสถียรครับที่เป็นรองกัปตันทีมช่วงแรกนี้ครับไปพูดคุยกับเขากันครับว่าเขารู้สึกลำบากใจขนาดไหนในการย้ายออกมาจากทีมรักอย่างนนทบุรีครับ
หลักๆก็น่าจะเป็นเรื่อง เรื่อง งบประมาณด้วยพี่แล้วก็ มาไม่มีใครไม่มีใครไม่มีใครอยู่แล้วด้วย ก็เลยอยากลองย้ายกับเขาดูบ้าง <laughs> อยู่มานานเหมือนกันพี่นนทบุรี
กี่ปีครับ
ก็ตั้งแต่ ฟุตซอลลีกเริ่มมีอะพี่ ก็คุยนะพี่ว่า ว่า ว่าอยากไปอยากไปอยากย้ายอยากเปลี่ยนแปลงอะไรไหมอะไรเงี้ยพี่ก็ก็ก็ได้คุยกันส่วนหนึ่งพี่แต่ก็ ตอนแรกก็ไม่ได้กะจะย้ายเหมือนกันนะ ก็มีมีการคุยกันเล็กน้อยเหมือนกันพี่ว่าแบบ แผนการทำทีมเขาปีนี้เขาจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ก็เลย เห็นว่า น่าจะขยับดีกว่าพี่ ตอนแรกจะมา ใจก็อัด ชวนมาด้วยพี่ ใจก็อัดชวนมาแล้วก็ ก็ไม่ไม่ไกลจากนนท์มาก แล้วก็ ก็เลยลองลองมาดูมามาคัดดูพี่
แต่ใจก็อาจก็ย้ายนะ
ตอนแรกตอนแรกยังไม่ย้ายพี่
อ่า
ตอนแรกตอนแรกก็ยังอยู่นี่ ตอนตอนที่มาคัดสองคนนี้สองคนนั้นยังไม่ย้ายพี่ แอบคิดเหมือนกันนะพี่ว่าจะ ไม่ติดหรือว่าเขาจะไม่เอาอะไรเงี้ยเพราะว่าผมไม่เคย ไม่เคยไปคัดหรือ หรือย้ายทีมนะพี่ไม่เคยก็เลยมีมีความประหม่านิดนึงพี่ประหม่ากลัวว่าเขาจะไม่เอากลัวว่าเราจะไม่ดีอะไรประมาณนี้ ถ้าคือเขาไม่สนใจเขาก็ ขอบคุณพรุ่งนี้ไม่ต้องมาแล้วนะเขาจะบอกเลย คนนี้มาคนนี้มาคนนี้มาเขาก็จะชี้ชี้ตัวเลยพี่บรรยากาศแตกต่างไหมตอนแรกผมคิดว่าแตกต่างนะแต่ว่าพออยู่ไปเรื่อยๆมัน มันมีความอบอุ่นคล้ายๆกันเลยนะพี่คล้ายๆกันเลยมันคือ ครอบครัว ใช้คำว่าครอบครัวได้ได้ได้เหมือนกัน ใช่พี่แอบคิดเหมือนกันนะ แอบคิดเหมือนกันนะเพราะว่ามันมันยังไม่ลงล็อกมันยังไม่ลงตัวมันอะไรหลายๆอย่างก็แอบคิดเหมือนกันพี่แตกต่างไหมก็แตกต่างนิดนึงพี่เรื่องเวลากับเรื่อง เรื่อง เรื่องซ้อมค่อนข้างซ้อมหนักกว่าปรับยังไงอะพี่ มันก็ ไม่ต้องปรับอะไรมั้งพี่แต่แค่ว่าแค่ตั้งใจมากกว่า มากกว่าที่ ที่เคยตั้งใจ เกมแรก ค่อนข้างที่จะ ปลดล็อกตัวเองเหมือนกันพี่แต่ โชคไม่ดีดันไปเจ็บแมตช์แรกเหมือนกันพี่แต่ ก็ถือว่าโอเคนะพี่ในสภาพทีม โอเคน่าได้สามแต้มด้วย <laughs> หนักใจใช้เล่นเลยพี่ตอนแรก ตอนแรก ไม่อยากเล่นเลยนะแมตช์นี้พูดจริงเลยคือแบบว่ามัน มันเป็นทีมบ้านนะพี่ทีมรัก แต่หน้าที่การแข่งขันมันก็มันก็ต้องทำหน้าที่ ตรงนั้น ก็ถือว่าผ่านมาได้ก็โอเคพี่โล่งเลยโล่งอกเลย มันเป็นเกมที่ ค่อนข้างเบียดพี่และ กิรติก้องเขาแบบ ยิงได้ปลดล็อกปลดล็อกได้เขาเลย ค่อนข้างที่จะดีใจกับผลงานตัวเองด้วยจนลืมว่าเฮ้ย กิริยาท่าทางอะไรจะไป ทำร้ายแฟนบอลเก่าๆไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาเลย ไม่คิดตรงจุดนั้นแต่ก็ได้คุยกันแล้วครับ พื้นค่อนข้างที่จะ มี ปัญหาด้วยนะลื่นลื่นนิดหน่อยแล้วก็การเดินทางด้วยนะครับผมว่า น่าจะเป็นการเดินทางด้วยแล้วก็ขายขายเกินเกิน เล่นกันไม่ค่อยดีกันเท่าไหร่โหเพียบเลยพี่เพียบเลย สงครามสงครามกองเชียร์ก็ว่าได้พี่
จริงเหรอคือยังไงเล่าให้ฟัง
คือเขาค่อนข้างที่จะกดดันทั้ง ทั้ง กดดันทั้งคำด่าคำแซวกดดันกดดันทุกอย่างพี่ แต่ก็ แต่ก็ ผ่านมาได้ก็ ผม ผมอยากส่วนตัวของผมเลยนะผมอยากช่วยทีมให้ ให้มากที่สุดอะพี่แต่ส่วนส่วนส่วนผลงานของทีมมันจะดีขึ้นหรือจะแย่ลงก็ อยู่ที่ ทุกคน ทุกคนต้องช่วยกันฝากถึงแฟน samutsakorn แฟน samutsakorn แมตช์แรกที่เล่นในบ้านคนค่อนข้างที่จะมากันเยอะเลยพี่ และสภาพของของสนามค่อนข้างร้อนคนก็ ก็ มากันเยอะก็ขอขอให้มากันเยอะๆ
เดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาตามข่าวสารของวงการ futsalthai รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
สนับสนุนโดยรองเท้าเบรกเกอร์ฟุตซอล
กลับมาช่วงที่สองนะครับของ Futsal Addict ในสัปดาห์นี้ครับมาติดตามข่าวสารของวงการลูกหนังโต๊ะเล็กไทยนะครับ ไปเริ่มกันที่เรื่องราวของเกียรติจงสถิตเสถียรที่อยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรงล่าสุดออกมาเปิดเผยว่าฟอร์มในช่วงนี้ที่ออกมาดีครับเป็นเพราะเพื่อนร่วมทีมเล่นกันได้ดีส่วนหนึ่งอีกทั้งรูปแบบของทีมต้นสังกัดกำลังลงตัวในการออกสตาร์ทห้าเกมแรกที่เป็นไปแบบน่าพอใจโดยหลังจากที่ย้ายมาจากนนทบุรีฟุตซอลคลับเกียรติได้กล่าวว่าตนเองลังเลอยู่นานพอสมควรกับการย้ายทีมในครั้งนี้แต่ก็ยังเป็นกำลังใจให้กับต้นสังกัดเก่าโดยตอนนี้ขอมุ่งหน้าทำผลงานให้ดีกับ samutsakorn เพื่อก่อกลุ่มหัวตารางต่อไปโดยในเวลานี้ยิงไปแล้วแปดประตูนำเป็นดาวซัลโวของทีมซึ่งไม่ใช่เรื่องสำคัญที่ตนเองจะเน้นเนื่องจากต้องการให้ทีมมีผลการแข่งขันที่ดีและยังไม่คิดถึงการเป็นดาวซัลโวฟุตซอลลีกในปีนี้ โดยหลังจากจบเกมกับสมุทรปราการกิรติได้กล่าวขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่เข้ามาชมเกมที่สนามสมุทรสาครวุฒิชัยกันอย่างหนาแน่นและตนเองมั่นใจว่าฟอร์มปีนี้ของทีมสมุทรสาครจะยังคงดีอย่างต่อเนื่องเพราะได้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองที่แท้จริงรวมถึงการมีแฟนฟุตซอลชาวจังหวัดสมุทรสาครให้การต้อนรับเป็นอย่างดีอีกด้วย ทัชพัฒน์เบญจสิริวัลรองประธานสโมสรชลบุรีบลูเวฟเปิดเผยว่าเตรียมนำรายได้จากการจำหน่ายบัตรผ่านประตูและสินค้าที่ระลึกในการแข่งขันไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์ที่ชลบุรีบลูเวฟจะเปิดสนามบลูเวฟอารีนาพบกับสมุทรสาครในวันพุธที่ หก พฤษภาคมนี้สมทบทุนเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลพร้อมเชิญชวนแฟนคลับฉลามโตเล็กและแฟนฟุตซอลชาวจังหวัดชลบุรีร่วมเชียร์ทีมเพื่อชนะและทำบุญต่อไปพร้อมๆกันโดยรองประธานสโมสรชลบุรีบลูเวฟได้กล่าวผ่านทางเว็บไซต์ของสโมสรว่าจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวขั้นรุนแรงที่พรากชีวิตผู้คนนับพันรวมถึงการพังทลายของมรดกโลกที่สร้างความสูญเสียอย่างหนักให้กับประเทศเนปาลตามที่ได้ทราบข่าวกันไปนั้นทางสโมสรชลบุรีบลูเวฟรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและภาวนาพร้อมให้กำลังใจชาวเนปาลและพี่น้องประชาชนชาวไทยที่นั่นขอให้ทุกคนปลอดภัยโดยในครั้งนี้ทางสโมสรจะขอมอบรายได้จากการจำหน่ายบัตรผ่านประตูและการจำหน่ายสินค้าที่ระลึกทั้งหมดในเกมที่ชลบุรีบลูเวฟเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสมุทรสาครวันพุธที่ หก พฤษภาคมโดยไม่มีการหักค่าใช้จ่ายเพื่อมอบและสมทบทุนช่วยเหลือประเทศเนปาลต่อไป รังสรรค์กิยบัตรผู้จัดการทีมฟุตซอลพึ่งพิฆาตนนทบุรีต้นรังสรรค์ออกมาเปิดเผยถึงปัญหาภายในทีมบริหารหลังจากที่ล่าสุดทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีที่มีสิทธิ์ในการดูแลทีมไม่มีความชัดเจนเรื่องงบประมาณรวมถึงเรื่องการบริหารที่ทางอบจไม่ยอมจ่ายเงินค่าเหนื่อยนักเตะทำให้เกิดปัญหาค้างค่าจ้างเหมือนที่อย่างที่เป็นมาผู้จัดการทีมนนทบุรีต้นรังสรรค์ได้เปิดเผยว่าหลังจากจบแมตช์มภาคขอนแก่นในวันที่ หก พฤษภาคมนี้ทางตนเองกับโค้ชแอร์ปฐวีกรเรื่องเสือจะเดินทางไปคุยกับอบจนนทบุรีเพื่อขอความชัดเจนเนื่องจากแบกรับค่าใช้จ่ายกันเองโดยที่ทางอบจ ที่มีสิทธิ์ทำทีมไม่เคยดูแลและทำให้ค่าเหนื่อยต่างๆที่ตนเองเคยตกลงมาก่อนทำทีมที่จะให้อบจนนทบุรีช่วยจ่ายครึ่งหนึ่งนั้นตอนนี้นักเตะยังไม่ได้รับ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อสภาพจิตใจโดยส่วนตัวคาดการณ์ไว้แล้วตั้งแต่ต้นว่าต้องเจอวิกฤตเช่นนี้ เลยต้องเจรจาให้ชัดเจนว่าทางอบจนนทบุรีพร้อมจะเปลี่ยนมือการบริหารหรือไม่ซึ่งตนเองไม่ได้หวังเข้ามาฮุบทีมแต่หากเจรจาแล้วอบจไม่รั้งสิทธิ์ทำทีมไว้คงต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในการบริหารทีมสโมสรนี้ซึ่งตนเองก็พร้อมจะดูแลและบริหารอย่างเต็มตัวและไม่คิดจะเปลี่ยนชื่อทีมโดยยังคงใช้สโมสรนนทบุรีฟุตซอลคลับต่อไป ปิดท้ายด้วยเรื่องราวของสมมุติเถื่อนกลางหน้าเป้าทีมชาติไทยของชลบุรีบลูเวฟดาวซัลโวไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาออกมาเปิดเผยว่าหากแลกกันกับชลบุรีบลูเวฟคว้าแชมป์แต่ตนเองไม่ได้ตำแหน่งดาวซัลโวกับอีกหนึ่งกรณีหากทีมพลาดแชมป์สมัยที่เจ็ดแต่ตนเองได้รางวัลดาวยิงสูงสุดนั้นขอเลือกอย่างแรกจะดีกว่าสูถึงการที่ยิงมาแล้วสามประตูในปีนี้ได้กล่าวว่าทีมกำลังเข้าที่เนื่องจากทีมเวิร์คที่สร้างกันมาหลายฤดูกาลเริ่มที่จะรู้ใจแม้ว่าทีมจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ก็ไม่มากมายจนกระทบทั้งหมดส่วนหนึ่งในการออกสตาร์ทที่ตนเองยิงประตูได้น้อยเนื่องจากช่วงที่ผ่านมาเสียเวลากับการฝึกตำรวจที่ตนเองรับราชการอยู่แต่หลังจากที่มีเวลาซ้อมกับทีมมากขึ้นตัวสโมสรเองก็ดีขึ้นมากเช่นเดียวกันแต่อย่างไรก็ตามไม่ได้หวังถึงการเป็นดาวซัลโวในปีนี้ขอเพียงแค่ทีมรักษาตำแหน่งแชมป์สมัยที่เจ็ดเอาไว้ได้ก็พอ นอกจากนี้สมมุติถึงการกล่าวต่ออีกว่าสำหรับศึกใหญ่ในช่วงเดือนสิงหาคมคือฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียตนเองหวังจะเข้ารอบรองชนะเลิศให้ได้ก่อนจึงมีโอกาสคิดอีกครั้งว่าจะเข้าชิงชนะเลิศได้หรือไม่ซึ่งในการแข่งขันปีนี้ได้มีการเพิ่มรอบแปดทีมสุดท้ายขึ้นมาจากรอบแรกที่มีสิบสองทีมทำให้งานก็ยากมากขึ้นด้วยแต่หวังจะเป็นแชมป์กับชลบุรีบลูเวฟอีกครั้งเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ของวงการ futsalthai ต่อไป และเป็นข่าวสารที่เอามาฝากกันในสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาตามไฮไลท์และผลการแข่งขันของไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกครับ
สนับสนุนโดยรองเท้าเบรกเกอร์ฟุตซอล
กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายนะครับของฟุตซอลเด็กในสัปดาห์นี้มาติดตามไฮไลท์และผลการแข่งขันของฟุตซอลลีกประจำสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับที่สนามมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษครับเจ้าถิ่นศรีปทุมศรีสะเกษพบกับม.ภาคขอนแก่นครับ เป็นดาร์บี้แมตช์ภาคอีสานอีกหนึ่งนัดครับ ศรีปทุมศรีสะเกษเกมที่แล้วนี่แพ้ ทางด้านของนครราชสีมาวีวันมานะครับในบ้านของตัวเอง ขณะที่มอภาคเองครับก็ ฟอร์มไม่ค่อยดีครับนัดที่แล้วก็แพ้เหมือนกันออกสตาร์ทมาโดนก่อนเลยครับจังหวะนี้มอภาค คนยิงเป็นบรรหารขันติชัยขจรนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ทีมเยือนเล่นกันพลาดเองครับโดนบีบมาอีกแล้วตัดมาได้และจังหวะนี้ภูมิทรัพย์ได้โอกาสยิงครับเรียบร้อยเลยครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ หมอภาคได้ลุ้นบ้างครับจากฟรีคิกและเป็นสรศักดิ์ภูลจังหรีดครับซัดเข้าไป ไล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองนะครับ นาทีสิบเจ็ด และจังหวะนี้ครับยิงไกลครับสรศักดิ์ภูลจังหรีด ซัดเข้าไปครับ สองสอง อ้าว ลูกนี้ฟาวครับแล้วมาโดนฟรีคิกจังหวะนี้ ลูโมโดครับซัดเข้าไปครับจุดโทษระยะสองนำอีกครั้งเป็นสามประตูต่อสอง มันเลยทีเดียวครับเกมนี้ ครึ่งหลังครับซัดอีกทีหนึ่งโอ้จังหวะนี้สุดสวยเลยครับ คนยิงเป็นทางด้านของวัชรินทร์นมัสการ อ้าวแล้วจังหวะนี้ไปฟาวครับโอ้เสียจุดโทษใบเหลืองด้วยครับบรรหาร ใบเหลืองที่สองครับถูกใบแดงไล่ออกจากสนามเกมหน้าลงไม่ได้ครับ คนรับหน้าที่ยิงเป็นตารงเพชรเทียมครับซัดเข้าไป ไล่ขึ้นมานะครับแต่ว่าโดนสวนครับจังหวะนี้เอาละครับโยกแล้วก็แปเข้าไปครับ ภูมิทรัพย์วงศาพิจารณ์ครับ ซัดจังหวะนี้ยังมันอยู่ครับแต่รงเพชรเทียมยิงโอ้โหเสียบสามเหลี่ยมเลยครับ แต่ก็ทำได้แค่นั้นนะครับจบเกมศรีปทุมศรีสะเกษเปิดบ้านเฉือนชนะมภาคขอนแก่นห้าประตูต่อสี่ คู่ต่อมานะครับไปกันที่สนามเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสองพรรษาครับแบงคอก เอฟ ซี พบกับสุราษฎร์ธานี สุราษฎร์มีแต้มเดียวจากการลงเล่นทั้งหมดสี่เกมนะครับแบงคอกจ่าฝูงออกสตาร์ทมาครับศิครินทร์หมดว่องไวชาร์จเข้าไปจังหวะนี้ให้ สุราษฎร์ออกนำครับ หนึ่งศูนย์ นำก่อนเลยครับเกมนี้มาดีกว่าเจ้าถิ่นในช่วงออกสตาร์ท แบงคอกลุยขึ้นมาบ้างครับ ครึ่งหลังครึ่งแรกโดนสุราษฎร์นำก่อนนะครับจังหวะนี้โอ้โหได้โอกาสชาร์จครับเรนาโต้ แต่ว่ายิงข้ามคานครับยังไม่ได้ประตูตีเสมอสุราษฎร์สวนกลับมาจังหวะนี้มีโอกาสแล้วแปเข้าไปครับสองประตูต่อศูนย์เลย ศิครินทร์หมดว่องไวครับซัดคนเดียวสองประตูนาทีสิบสองและนาทียี่สิบเก้าครับแบงคอกเล่น power play เลยครับจังหวะนี้หาไม่ได้ครับแล้วยิงเซฟแล้วโดนซ้ำครับโอ้โห นาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์ครับ นาทีสามสิบห้าเท่านั้นไม่พอครับสามสิบหกครับนาวินซัดสองประตูเลยครับโอ้โห ตีเสมอเป็น สองสอง ซ้ายนี่สั่งได้จริงครับนาวิน เด็ดขาดมากและท้ายเกมครับดูจังหวะนี้เอ้าพลาดกันเองแล้วโดนเลยครับโอ้โห เป็นวรุษหวังสมัยครับพลิกขึ้นนำจนได้ แล้วก็เป็นประตูชัยนะครับ ให้แบงคอก เอฟ ซี ครับพลิกสถานการณ์กลับมาชนะสุราษฎร์ธานีสามประตูต่อสองเก็บสามคะแนนเป็นจ่าฝูงต่อไป คู่ต่อมาครับที่สมุทรสาครวุฒิชัยนะครับ samutsakornfutsal คลับพบกับสมุทรปราการ สมุทรสาครแพ้เกมเดียวครับขณะที่สมุทรปราการก็สถานการณ์ยังไม่ค่อยดีครับมีสี่คะแนน มาในชุดดำนะครับทีมเยือนออกสตาร์ทมาจังหวะนี้ครับ แล้วก็ยิงโอ้โหฉลับเข้าประตูไปครับ เอกสิทธิ์แก้วคงเมืองนะครับ หนึ่งศูนย์ จังหวะนี้อุลิสรสนาการครับตีเสมอกับสมุทรปราการเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ฟรีคิกครับเล่นเร็วแล้วได้โอกาสยิงครับ เป็นรัตพลลุนเหลืองนะครับซัดประตูขึ้นนำ สองหนึ่ง แล้วเขาก็ยิงประตูที่สามด้วยนะครับนำ สามหนึ่ง พอเล่น power play ครับเสร็จเลยครับโดนสวน เป็นภูดิท โตสงเคราะห์นะครับซัดเข้าไปนาทีสามสิบแปด สวนกลับมาอีกทีครับสรันชื่นใจนะครับยิงไกลจาก power play เหมือนกัน แล้วก็มาตัดได้ครับสุรัตน์แซ่อุยผู้รักษาประตูยิงไกลจังหวะนี้ไม่พลาดครับ จบเกมครับ เป็นทางด้านของ สมุทรปราการนะครับที่ชนะไปครับ เจ็ดประตูต่อสองอีกหนึ่งลูกอุลิลักษณากาก็ยิงประตูนะครับให้กับสมุทรปราการครับ ไปตอนที่สนามมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับเจ้าถิ่น นนทบุรีต้นรังสรรค์ครับที่ยังไม่มีคะแนนพบกับนครราชสีมาวีวัน เกมนี้ก็ นนทบุรีครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับโค้ชแอนไม่ได้ทำทีมแล้วครับไปเป็นที่ปรึกษา ขณะที่นครราชสีมาวีวันเองก็เร่งฟอร์มขึ้นมานะครับหวังจะเก็บสามคะแนนให้ได้หลังจากที่นัดที่แล้วครับแพ้ราชนาวี ออกสตาร์ทมาครับนนทบุรีก็เปิดเกมรุกเข้าใส่ไม่กลัวประสบการณ์ของนครราชสีมาวีวันเลยครับ ลุยขึ้นมาจังหวะนี้ได้โอกาสยิงครับแล้วก็เป็นประตู หนึ่งศูนย์ เลยครับสุทธิพรกัดเจริญกัปตันทีม นาทีที่สี่เท่านั้นครับ แต่ว่ามาโดน จังหวะบุกจังหวะนี้ครับของนครราชสีมาวีวันแตะแล้วก็ยิงเข้าไปครับ นพวุฒิเชื้อสุวรรณนาทีที่เก้า แตะหลบจังหวะนี้สวยเลยครับนพวุฒิ แล้วก็มาได้ประตูขึ้นนำ สองหนึ่ง เลยนะครับ จากจังหวะเตะมุมแล้วก็นี่ครับแปเข้าไปณรงค์ฤทธิ์กันทิมครับนาทีที่สิบ เกมยังเป็นของทีมเยือนครับ ลุยขึ้นมายิงจังหวะนี้แล้วก็ซ้ำอีกทีครับเจ้าเบนซ์พรเทพโสนมิตร ดาวซันโวของทีมครับที่ซัดไปแปดประตูในฤดูกาลนี้ เท่านั้นไม่พอครับดูครับกิติพงษ์โพชัยยิงอัดเข้ามาแล้วบอลมาถึงอนุกูลมินินะครับ ที่ก่อนแข่งนี่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแปเข้าไปครับ แต่ว่าเจ้าบ้านไม่ยอมครับไล่ขึ้นมาเป็น สี่สอง จากอรรถพลเผือกลาดพร้าวนะครับ แล้วก็มาได้ประตู สี่สาม ครับจากสุทธิพรกัดเจริญครับโอ้โหไล่ขึ้นมาแล้วครับนนทบุรีต้นหลังสรรไม่ยอมจริงๆครับ เกมสุดมันเลยครับ แต่ว่ามาเสียประตูง่ายๆไปหน่อยครับจากจังหวะสวนกลับ พรเทพโสนมิตรนะครับ ก่อนหมดครึ่งแรก ห้าสาม ครึ่งหลังครับโยกหลอกแล้วก็เปิดเข้ามาจังหวะนี้นี่ครับได้โอกาสยิงครับวิทูลถาพินา นาทียี่สิบเอ็ดครับเสียประตูเร็วไปหน่อยครับ หกสาม นะครับ แล้วก็มาดูจังหวะนี้ครับนฤชาแสงทองเก็บตกได้จิ้มเข้าไปครับ นาทียี่สิบแปด เจ็ดสาม ครับ เจ้าบ้านไล่ขึ้นมาห่างๆครับสี่ประตูต่อเจ็ดจากธนาทิพย์แสงสังครับ ครึ่งชั่วโมงครับสวนกลับมาจังหวะนี้ได้โอกาสล็อกแล้วยิงครับ เป็นนพรุษเชื่อหมอดูครับนาทีสามสิบ ลองยิงไกลจังหวะนี้ครับสุทธิพรกัดเจริญซัดเข้าไป ไล่ขึ้นมาครับเป็นแฮตทริกด้วยนะครับแต่ว่าโดนอีกแล้วครับมาโดนวิรุธบัวหลวงชาร์จจังหวะนี้ครับ นาทีสามสิบห้าพรเทพโสนมิตรครับ เก็บตกได้นะครับแล้วก็โยกจังหวะนี้ไหลมาตรงกลางนี่แหละครับซัดเข้าไปแฮตทริกเหมือนกันสุดท้ายครับอนุพงศ์ฤทธาพรมนะครับทำได้นาทีสามสิบเจ็ดก็จบเกมครับนนทบุรีแพ้นครราชสีมาวีวัน ห้าประตูต่อสิบเอ็ดครับ ปิดท้ายด้วยอยุธยาซิตี้ครับเปิดสนามเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะครับพบกับ ชลบุรีบลูเวฟแชมป์เก่าครับปีนี้อยุธยามาฟอร์มดีครับยังไม่แพ้ใครในบ้านด้วย ออกสตาร์ทมาจังหวะนี้เอาโดนสปาเกี่ยวได้ไม่ฟาวสวนกลับมาสุภวุฒิ สุภวุฒิโยกครับโยกแล้วหาเหลี่ยมยิงจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นาทีที่แปดครับ ปีนี้อาจจะดูฝืดๆไปหน่อยครับแต่ว่าก็ยิงประตูในเกมนี้ได้ โดน pressing ครับแล้วโดนตัดได้จิรวัฒน์สอนวิเชียรซัดเข้าไปจังหวะนี้ครับนำเป็นสองประตูต่อศูนย์นาทีสิบสามครับ ครึ่งแรกก็เล่นสบายเลยครับชลบุรีบลูเวฟ ครึ่งหลังครับ ณัฐพลสุทธิโรจน์ไหลออกมาแล้วแปเข้ามาจังหวะนี้อ้าวสกัดเข้าประตูตัวเองครับโอ้โห จังหวะนี้ครับณัฐวัฒน์ลักษณะโตครับพยายามจะลงมาช่วยเกมรับ มีโอกาสลุ้นบ้างครับจังหวะนี้ ปัญญาโบคำดึงหนีมาแล้วจิ้มโอ้โดนเตะไว้ได้ก่อน ซ้ำอีกทีไม่ได้เลยครับโดนขวาไว้นี่ครับยังมาเคลียร์จากเส้นเลยครับอภิวัฒน์แจ่มเจริญ โอ้โหวรบปานสมสวยมีโอกาสครับแต่ว่าทำไม่ได้จบเกมครับอยุธยาซิตี้แพ้ชลบุรีบลูเวฟ ศูนย์สาม ไปดูผลการแข่งขันคู่อื่นๆครับสองพฤษภาคมแคท เอฟ ซี แพ้การท่าเรือ สี่หก นะครับศรีปทุมศรีสะเกษชนะมอภาคขอนแก่น ห้าสี่ samutsakorn ชนะสมุทรปราการ เจ็ดสอง และแบงคอก เอฟ ซี ชนะสุราษฎร์ธานี สามสอง ครับวันอาทิตย์อยุธยาแพ้ชลบุรีนะครับที่ดูไฮไลท์ไปครับ ศูนย์สาม นนทบุรีแพ้นครราชสีมา วีวัน ห้าประตูต่อสิบเอ็ดและภูเก็ตยูไนเต็ดแพ้ราชนาวี สองสาม มีผลการแข่งขันกลางสัปดาห์ด้วยครับ หกพฤษภาคมนะครับสมุทรปราการเสมอแบงคอก สามสาม มอภาคขอนแก่นชนะนนทบุรี สี่สอง ชลบุรีบลูเวฟชนะ samutsakorn สี่สอง ศรีปทุมศรีสะเกษชนะสุราษฎร์ธานี สี่หนึ่ง นครราชสีมาวีวันชนะภูเก็ตยูไนเต็ด สองศูนย์ ครับการท่าเรือเวไทยชนะอยุธยาซิตี้ สามหนึ่ง และราชนาวีชนะแคท เอฟ ซี สามสอง ตารางคะแนนในตอนนี้ครับชลบุรีเป็นจ่าฝูงครับสิบหกคะแนนแบงคอก เอฟ ซี อันดับสอง สิบสี่คะแนนการท่าเรือนะครับสิบสามคะแนนราชนาวีอันดับสี่ สิบสองคะแนนนครราชสีมาวีวันครับอันดับห้าสิบเอ็ดคะแนนมภาคขอนแก่นเท่ากับศรีปทุมศรีสะเกษที่สิบคะแนนเช่นเดียวกับ samutsakorn อยุธยาซิตี้มีแปดคะแนนภูเก็ตยูไนเต็ดมีเจ็ดคะแนนครับสมุทรปราการมีห้า สุราษฎร์ธานีมีหนึ่งนะครับเท่ากับแคท เอฟ ซี และนนทบุรียังไม่มีคะแนนครับ นั่นเป็นทั้งหมดนะครับของ Futsal Addict ในสัปดาห์นี้ครับที่เอามาฝากกันนะครับยังไงติดตามกันได้ครับทุกเรื่องราวของการลูกหนังโต๊ะเล็กครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจนะครับ Futsal Addict เพื่อรับรู้ข่าวสารนะครับผ่านทาง Facebook ได้ครับ รวมไปถึง Instagram ด้วย Futsal Addict Official ครับวันนี้ผมกิตซามิวและทีมงานทุกๆคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
Oh my God, I have the remedy for love. I struck the glass, it broke the bones inside my fist, but I'm okay. I cannot change Something so profound, something you won't expect. Take this scripture like a picture, wear it around your neck. The sky it opens up, don't get swallowed by the flame.